ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ Channel CCCCC Channel นะครับ <coughs> โอ้ย คอเสียงแหบเสียงแห้งหมด ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์แชมเปี้ยนชิพนะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ODC ด้วยที่เป็นการร่วมมือกัน 2 ทีมระหว่าง OC กับ DC นะครับ ที่ได้ที่ 3สำหรับสายเงินนะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นในส่วนของไอ้อะไรนะ ทัวร์นาเมนต์โก ก็ขอแสดงความยินดีกับ DC ด้วยนะครับ ที่ได้อันดับ 2 มา ผมต้องขอสารภาพตามตรงกับเพื่อนๆเลยว่าวันนั้นพอดีผมรู้สึกเพลียๆเหมือนร่างกายมันล้ามาหลายวัน ผมตื่นมาดูเกมนึงแล้วผม หลับต่อเลย ไม่ได้อัดเป็นของทีมเกตเต็ดนะ ที่แข่งรอบรองก่อนที่จะมาแข่งรอบชิง ซึ่งผมก็ไปตามไล่ดูมาแล้ว ย้อนหลัง มันมากเลยสำหรับเกมในรอบรองของ DC ที่เจอกับ World Player ก็สามารถแบบหัก ปากกาเซียนเหมือนว่าแบบหลายๆยูทูบเบอร์ต่างชาตินะเขาเชียร์ World Player เยอะเลยนะ แบบว่าให้ DC เป็นรองDC ก็สามารถชนะมาได้ แต่ว่าไปเจอกับแชมป์เก่าก็ตามฟอร์มแชมป์เก่าอ่ะเขาก็เล่นดี เดี๋ยวก็เอาไว้ปีหน้าถ้าเกิดใครสนใจที่จะลงสมัครก็ อย่าลืมเล่นเก็บแต้มแล้วก็สร้างทีมนี่มากดตรงนี้นะสมัครแล้วก็เดี๋ยวปีหน้ามันน่าจะเป็นเขต2นะ โอเคเดี๋ยวผมจะมา อัปเดตให้กับรุจินะ โอเคหลังจากที่รุจิได้เข้ามาเมื่อ เที่ยงเมื่อวานนะ เมื่อเที่ยง ก็ การันตีใช้ทั้งหมดบัตร8ใบการันตี1ตัวแต้มสเกลพอยต์ ผมดูแล้วผ่านๆ800เนี่ย เพื่อปลดล็อก แล้วก็เพชร ใช้ทั้งหมด 2,700 ป่ะผมจำไม่ได้ว่ะ170มันได้50สเกลพอยต์ถูกป่ะ เดี๋ยวผม อันนี้คิดช้าก่อนนะ เพชรเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวดูใหม่170 50 50 170มันได้50 มันใช้800ถูกปะ หาร50เท่ากับ16รอบคูณ170 2,720เพชร ก็การันตีรุจิไปนะ ในตู้เนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคนะ แจกทั้งเศษทอง เศษรุจิ แล้วก็มีไอ้3ตัวเนี้ยข้างตู้ไอ้บรูโน่ หมาคาคุ คาคุก็สามารถเอาไปทำไอ้ซับขาวได้หมาก็ พอมาเล่นได้ขำๆ แล้วก็บรูโน่ก็ยังพอโอเค ในตู้นี้ถ้าเกิดใครมีเพชรครับผมมองว่าก็ ถ้าจะทำรุจิบูตันนะ แต่ถามว่ามันคุ้มขนาดไหมก็กลางๆนะ ไม่ได้คุ้มมาก เพราะมันเป็นโซนตอนนี้มัน ผมจะอัปเดตเรื่องซับเกี่ยวกับเจ็ดเทพอยู่นะ มันหลากหลายมากกว่า แต่ถ้าเกิดเราอยากทำเท่อะ มันก็ได้อยู่นะ ถ้าจะทำรุจิบูตัน เพราะว่า เปิดมาแล้วก็เอาไปแลกตรงนี้ได้เนี่ย 1,200 เศษ ถ้ามีแต้มสเกลพอยต์เยอะนะ หรือไม่งั้นก็ทำคาคุบูสามเนี่ยก็รับได้อยู่ ถ้าเปิดมาการันตีมันจะได้เท่าไหร่วะ 15 คูณ 16 รอบ เดี๋ยวนะ ผม ขอ ไอ้นี่หน่อย เปิดมามันก็ ถ้าเปิดแบบจนโดนการันตีเลยนะ มันจะได้ประมาณเวล70 เวล72 มันเหลือ15 เศษ ก็เอาเศษทองยัดเล่นเวล80ได้อะสมมุติถ้าเปิดมานะ โดนการันตี ถ้าเปิดมาโดนการันตีอะได้เวล80มาเล่นแน่ๆ เท่าที่ผมดูนะ รวมจากเศษทอง รวมจากเศษรุจิ แล้วก็ เอาไปใช้นั่นน่ะ ใช้ตรงนั้น แต้มสเกลพอยต์ แต่ถามว่า มันไม่น่าจะดวงเกลือหรอกนะ เพราะว่า ผมเคยนะเปิดเมื่อตอนที่มันมาช่วงรอบ2อะ มกราป่ะ ผมเปิด30เพชรนะ ตอนนั้นมันมีแจก5เศษตรงนี้มั้ง ผมได้เลย ได้รุจิ เดี๋ยวคลิป ไปไล่ดูได้นะ ผมมีลงอยู่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ส่วนตัวอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ตู้ก็หมดวันที่6วันที่2เดือน6เนี่ยน่าสนใจ อาจจะมีอะไรใหม่เข้า เพราะว่ามันไปพร้อมกันหลายตู้อยู่นะ โดยส่วนตัวผมมองว่าเดือนนี้เป็นไปได้อาจจะมี EX ใหม่อยู่นะ เพราะว่ามันเอารุจิมาเป็นรีรัน ซึ่งมันใช้แต้มสเกลพอยต์เยอะมาก เอามาส่วนของแลกของใช่ไหม ก็แล้วแต่ความชอบ โซออนเขียว โซออนแดง แต่ว่าถ้าคุ้มสุดก็เป็นตัวนี้ แต่ผมแลกลูกแก้วดำมาแล้ว คุ้มสุดก็เป็นรุจิ ไอ CP0 เพราะว่ามันเป็นรีเจน มันหาเศษยาก ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง เดี๋ยวดูรัด7ให้ก็ได้ผ่านๆ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ ถ้าแบบคนเติมแล้วก็มีตัวนี้ เล่นขำๆได้อยู่ บางที่ เควสเหรอ เดี๋ยวผมดูให้แล้วกันนะ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ โอเคผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละสำหรับอัปเดตวันนี้มันเป็นแบบสั้นๆนะ เพราะว่าผมมา แสดงความยินดีกับแชมเปี้ยนชิพที่มันจบลงไปแล้วก็ตู้รุจิ ถามว่าเปิดมาเล่น โอเคไหม ผมว่ามันก็โอเคนะ มันเป็นตัวที่มีย่น 80อะมันเหมือนกราฟอะถ้าใส่โซออนให้ดีๆทำเหรียญดีๆซับ 178 หนาๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เราจะเลือกใช้ผมว่ามันก็เป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งอะ ผมบูท3ไปแล้ว ผมก็ไม่รู้จะเปิดทำไม เศษก็เต็มแบบตอนแรกว่าจะเปิดเอาเศษเล่นด้วยแต่แบบมันเต็มแล้วอ่ะเนี่ยผม อัพมาแล้วด้วยนะเห็นปะ จาบูตตันอยู่ขาดลูกแก้วดำแต่ตรงนี้ผมมีอยู่ ผมเหลือเท่าไหร่วะ เนี่ยเหลืออยู่900เดี๋ยวรอลูกแก้วดำมันครบผมอาจจะอัพจีบูตัน แต่ว่าปัจจุบันผมเท มาทำพวกเนี้ยขาวดำแล้วก็ ทำ X Deck เป็นหลัก แล้วก็ตอนนี้ผมมาทำไอ้คูซันว่าจะทำคูซันบูตันแล้วเพราะว่ามันเป็น แท็กคนเลยเอกเดี๋ยวผมจะทำไว้เล่นบวกกับเป็นแท็กหนวดดำซึ่งอนาคตมันอาจจะเอาเข้ากับหนวดดำตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำทิ้งไว้ เนี่ยหนวดดำผมก็เคยวิ่งมานานแล้วมันคาอยู่เท่านี้ เนี่ยปัจจุบันแท็กหนวดดำมันยังไม่มีแต่ผมกลัวว่าในวันหนึ่งมันมีมาเนี่ย ผมก็ร้อยแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ทำบูท3ได้เนี่ย1 2 3 4 5ขาดแค่ตัวนี้เดียว6ก็เผลอๆอยากทำเล่นน่ะแต่ไม่เป็นพลเอกด้วยก็เลยทำมันเป็นบูทตันทิ้งไว้ก่อน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเรื่อง ซับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะน่าจะเป็น เกี่ยวกับ7เทพที่มันเพิ่งอัปเดตไปแบบ ละเอียดลงลึกอ่ะ แล้วก็แผนที่ผมจะทำซับต่อไปเกี่ยวกับพวกโซออนเลย7เทพเลยจะทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมจะมาเป็น guideline แล้วกันโอเค ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ